สวัสดีค่ะจูนนะคะวันนี้นะคะก็อยากมาปรึกษาคุณหมอนะคะอยากเติมฟิลเลอร์หน้าผากค่ะเพราะว่าไปดูหมอดูมานะคะเลยมีความเชื่อว่าถ้าหน้าผากนูนรับทรัพย์อะค่ะโหงวเฮ้งก็จะดีนะคะแล้วก็หน้า bright นะคะการงานการเงินก็จะมั่นคงค่ะเงินทองไหลมาเทมาค่ะเดี๋ยวเรานะคะไปดูผลลัพธ์กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะหมอวิวีนะคะวันนี้นะคะเราอยู่กับคุณจูนวันนี้เนี่ยคุณจูนเนี่ยมีปัญหาที่มาปรึกษากับหมอนะคะก็คือเกี่ยวกับเรื่องบริเวณหน้าผากคุณจูนเนี่ยต้องการให้บริเวณหน้าผากเนี่ยอวบอิ่มแล้วก็เติมเต็มมากขึ้นเนาะเพราะว่ามันจะทำให้ดูสวยมากขึ้นแล้วก็ใบหน้าดูมีมิติมากขึ้นค่ะถ้าใครอยากจะมีโหงวเฮ้งหน้าผากที่ดีขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันนะคะแล้วก็ดูหลังทำกันเลยค่ะ
ค่ะและนี่ก็เป็นผลเรียวๆเลยนะคะหลังจากทำเสร็จทันทีเลยนะคะของคุณจูนเป็นยังไงบ้างคะคุณจูนเจ็บไหมเอ่ย
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ชอบไหมคะหลังจากทำเสร็จ
ชอบนะคะรู้สึกว่าหน้ามัน bright แล้วก็โหงวเฮ้งดีขึ้นค่ะ
โหงวเฮ้งดีขึ้นจริงๆด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะในการเติมฟิลเลอร์หน้าผากเนาะเราต้องอย่าลืมนะคะว่าจุดสำคัญเลยเนี่ยคือเทคนิคในการฉีดนะคะว่าเราต้องฉีดในชั้นที่ถูกต้องคือต้องฉีดบนชั้นเหนือชั้นกระดูกเท่านั้นนะคะเพื่อที่จะป้องกันปัญหาที่จะเกิดตามมาหลังจากการฉีดเนาะเช่นปัญหาที่เราจะพบเจอได้บ่อยมากเลยนะคะในกรณีที่ฉีดมาผิดชั้นเนาะเช่นเรากดไปแล้วมีลักษณะบุ๋มหรือมีลักษณะเหมือนเป็นวุ้นตรงหน้าผากอย่างเงี้ยนะคะในเคสของคุณจูนเนาะเราก็จะเห็นว่าตอนแรกเนี่ยคุณจูนเขาจะมีปัญหาบริเวณหน้าผากนะคะที่ไม่ค่อยนูนขึ้นมาแล้วก็จะมีบางช่วงเนาะที่มีลักษณะบุ๋มลงไปนะคะเช่นบริเวณทางด้านข้างและด้านหน้าช่วงนี้ของทั้งสองฝั่งเลยนะคะแต่หลังจากทำเสร็จเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าหน้าผากของคุณจูนเนี่ยทางด้านข้างมองจากด้านข้างเนี่ยก็จะดูมีมิติมากขึ้นมองจากด้านหน้าตรงนะคะก็จะเห็นเลยว่าหน้าผากของคุณจูนเนี่ยดูเต็มแล้วก็ดูสวยมากขึ้นค่ะเสริมให้หน้าโดยรวมเนี่ยดูอิ่มและมีมิติมากขึ้นด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ